แพนจะมาทำ random นะคะ ในคอนเทนต์ที่ว่าเขาฝากไพ่มาบอกกับคุณว่า เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ความรู้สึกอาจจะสลับกับฝั่งกันก็ได้เป็น vice versa เขานะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะติดอยู่ใน safe zone นะคะ แล้วก็ใช้แต่ ความคิด ความนึก อะไรอย่างเงี้ย จะไม่ค่อยได้แสดงออกสักเท่าไหร่ ทุกอย่างจะเก็บไว้ในหัวหมดเลยนะคะ ความคิดของเขาจะผ่านการประมวล หมดทุกอย่าง นั่นแสดงว่าไม่ค่อยได้ใช้ใจลงไปในด้านความรู้สึก เพราะว่าเมื่อในอดีต หรือ ที่ผ่านมาเคยทำแล้ว แล้วมีความรู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่ทำร้ายตัวเขาเอง เขาอาจจะ แสดงออกมากเกินไปหรือทุ่มเทมากเกินไป ในความรักที่ผ่านมา แต่ผลลัพธ์มันไม่ได้กลับมาเหมือนกับที่เขา ตั้งใจทำ จึงทำให้ทุกวันนี้ เขาได้แต่นิ่งๆ เฉยๆ ไม่แสดงความรู้สึกอะไรใดๆนะคะ แล้วก็มองทุกอย่างให้เป็นกลาง นั่นแสดงว่า พยายามจะปรับสมดุลให้กับตัวเอง ไม่ให้ ขวาสุดซ้ายสุดหรือสุดโต่งจนเกินไป เปลี่ยนเป็นคนใหม่ อ่านหนังสือเล่มใหม่ๆ วิธีการดำเนินชีวิตใหม่ๆ ในทุกรูปแบบนะคะ เขาฝากมาบอกคุณว่า ตัวเขาน่ะ ถึงแม้ว่าจะดูเฉยใส่กับคุณ จะดูว่า เหมือนไม่ได้แคร์ ไม่ได้สนใจ แต่จะบอกว่า มันไม่ใช่เลย หนึ่งในนั้นในความสำคัญในทุกๆอย่าง นั้นก็มีคุณอยู่ด้วย เพราะว่า คุณน่ะเป็นคนที่เขาอ่ะคิดอยู่ กำลังประมวลผลอยู่ ว่าจะดำเนินความสัมพันธ์นี้อย่างไร แต่ ตัวเขาก็กลัวว่า ถ้ามันช้าเกินไปคุณอาจจะหันหลังและไม่รอเขาแล้วก็ได้ เพราะตัวคุณ เขารู้นะว่าคุณรอคอยความสัมพันธ์เนี่ยมาเนิ่นนาน แล้วก็เจ็บกับการกระทำของเขา เขาอยากจะบอกคุณว่า เขาก็รักคุณไม่แตกต่างจากคุณหรอก ในความนิ่งเงียบมันไม่ได้หมายถึงว่าไม่รู้สึก เขาตั้งใจที่จะสร้างตัวเองให้ดีขึ้นมา ให้ดีให้ดูแลคุณได้ เพราะว่าเขามองว่าคุณเป็นคนที่มองการไกล คุณจะต้องได้รับความยุติธรรมในความ